โอ้ยเอาลูกน้อยเพิ่นมาส่งแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่ลงแต่เพียงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่าขอบพระคุณนะคะ
บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ
ค่ะบรรยากาศหลังฝนตกมีรถตู้มานะคะ
คุณ เอช ยู ทีไอ
มาจากไหนเนาะรถตู้
ขอบคุณค่ะคุณบัว ยูทูบสายลุงเป็นอ่าเป็นคนใจดีทุกคนรักสามัคคีช่วยเหลือกัน ด้วยพัฒนากกอกน่าอยู่เจริญขึ้นเยอะนะคะใช่นะคะอย่างที่อ่ะเราไปเอ่อทำที่พักคอยนะคะ ก็มียูทูบเบอร์นะคะหลายๆท่านนะคะช่วยนะคะอ่าก็พร้อมพร้อมใจกันนะคะอ่าถึงได้สำเร็จได้นะคะอ่าก็ขอขอบคุณนะยูทูบเบอร์นะคะเนาะทั้งอยู่ในบ้านแล้วก็ทั้งอ่า ทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีค่ะแม่พีสบายดีนะคะขอบคุณค่ะเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรมาแจกเนาะ
อ่าชอบ แม่พีวันนี้ไม่เห็นลุงอ๋อลุงอยู่ในบ้านจ้านะคะ ลุงอยู่ในบ้านนะคะ ลุงไม่ได้
อะไรครับ
ชอบเสียงหัวเราะแม่พีจ้าน้องพลอยไป้ไหนครับนะคะ
โอ
คุณสิทธิศักดิ์นะคะ
มาแจกนะครับของหวานนะครับของชอบลุงเลยนะ
อ้าวมีอะไรกันคะ อ๋อวันวันนี้พี่เพชรมีอะไรจ้า
ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ
วันนี้มีข้าวเหนียวทุเรียนของคุณลุงครับ
พี่เพชรคุณรอ มีอหยังนะ อ๋อข้าวเหนียวทุเรียนให้ลุงบอก
ข้าวเหนียวทุเรียน
ขอเบิ้งแน่ อ้ายขอเบิ้งน้ำแน่
โอเคนะครับ
โอ้
ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับเอามาเอามาให้ลุงนะครับ
ครับของพี่ลินดาสตอรี่ครั้บ
โอ นะคะ
ของเป็นของขวัญวันเกิด
ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าว
ป้า
นะคะ
เหนียวทุเรียนนะคะของน้องรัฐนะคะ
ใช่ไหมครับครับ อ๋อเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ
ได้
อ๋อวันมันเกิดนะคะ
ให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ
สวัสดีค่ะน้องแม่พีโดดมาจาก
เร็วๆใครก็ได้ช่วยอัด
ย่าหนิงมากดไลค์ให้นะคะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ขอบคุณจ้านะคะ ตอนนี้ย่าหนิงก็กำลังไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะเนาะ <laughs> อ่ะเราตามเข้าไปดูเลย
เตะจมูกมากเลย
ไอ เขาอยู่ตรงอ่า ที่ลงเขาวงไปใช่ป่ะมาจากวัดถ้ำผาป่องนะ ที่ลงเขาวงไปอ่ะ อ่า ยังไม่ถึงเขาวงนะพี่พอลงเขาไปอ่ะสุดลงเขาพอดีมันจะมีร้านกาแฟอยู่ขวามือนะพี่สังเกตดูดี กาแฟนั่งชิวอ่ะร้านกาแฟนั่งชิว อ่าตรงทางโค้งพอดี แกแกอยู่ตรงนั้นตอนนี้แกอยู่ตรงนั้นนะครับ กาแฟนั่งชิวนะ ลงเขาไปอ่ะอยู่ขวามือนะแกที่อยู่ขวามือ
เห็นหมอกนะคะ เห็นไหมคะ ภูเขาเหล็กไฟ ก็จะเป็นสีเมฆ ขึ้นไปแบบนั้นนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะทาง
จ้า
สั้นๆว่า ก็มาแต่งตัวมาล่ำ
เออ เดี๋ยวค่อยรอดูเจ้าอยู่
อืมล่ำแล้วก็ไป
จ้า ไปไส โอ้ สวัสดีค่ะแม่พีค่ะสุเอ่อคุณสุภารัตน์นะคะ ขอบคุณนะคะ อ่ากุหลาบสีแดงนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีแม่พีวสันนะคุณอภิญญานะคะ เขาทำไรกันคะอ๋อวันนี้นะคะ ก็เอ่อมี เอฟ ซี นะคะทำข้าวเหนียวนะทุเรียนมาให้ลุงนะคะ วันนี้นะคุณกายนะคะ จิตคงแล้วก็มีวันนี้นะคะมันเกิดอ่าน้องโอ้นะคะสตอริโอใช่ไหม น้องโอ้สตอรี่เนาะคึกคักจังเลยนะคะ คุณหญิงนะคะ ก็ขอให้น้องโอ้นะคะอ่ามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ยอดวิวปังๆๆเลยนะคะ อ่านะคะชอบแม่พีอ่านคอมเมนต์ครับ ขอบคุณจ้านะคะ คุณเคนะคะ ขอบคุณจ้านะคะ คุณหญิงนะคะ หญิงเล็กพนบุตรนะคะ ขอบคุณค่ะอ่า คุณ เค ยูเอ็นจี
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่บุญถิ่นค่ะ
นะคะ
สวัสดีเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ่อวันนี้แม่ออฟมีรำไหมคะมีจากคุณสปายสปายนะแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ออฟจะออกมารำนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า คุณหญิงเล็กพันธบุตรนะคะ สู้ๆวจันทร์ขอบคุณนะคะ P L O Y นะคะ ขอบคุณค่ะหัวใจบวกๆนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีนะคะ
แล้วเราก็รอดูนะคะวันนี้เนาะ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
ภูเหล็กไฟนะครับ มองไปที่กกอกนะคะก็สวยงามมากเลยนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้แม่ใหญ่กำลังเข้าไปแต่งตัวนะคะตอนนี้นะ
เมฆหมอกนะคะ ควันหินนะคะ หลังฝนหยุดตกนะคะ
โอ้ย
ควันก็ขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสวยงามมากเลยนะคะน่าดูนะคะ
จังไดยังเหลืองอยู่พี่น้องเออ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 
ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้
เอาขั้วไหนดีล่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สบายดี สบายดีคุณจันค่ะสบายดีค่ะเห็นไหมคะ
อ่าป้ากลับมายังจ้ายังจ้าเนาะยังไม่กลับมาอ่าคุณหญิงพลอยอยู่ไหนคะวัฒนาคุณลุงนะคะนะ
เห็นไหมคะ หมอกหินนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
อ่าเข้าไปส่งคุณหญิงพลอยกับอ่าคุณหญิงแม่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดปีนหัวข้อกันเด้อพี่น้องนะเฮ็ดหยังนะคะอ่า
งามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ มองไปทางบ้านกกอกนะคะ ก็มีหมอกขึ้นนะคะหมอกเต็มเลยนะคะภูเขาหลังฝนตกนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ่าให้แล้วค่ะแม่พี่ขอบคุณนะคะ คุณยูนะคะยูซีใช่ไหม
ฝนตกแล้วก็มันก็เป็นหมอกขึ้นแบบนั้นแหละ
ยูซีนะคะ สติเกอร์เกินสามตัวติดเหลืองโอ้
ค่ะ คุณระเบียบนะคะ
แบบนั้นติ <laughs>
ที่ที่วัดนะคะ
โอ
วิรั้ตค่ะขอบคุณนะคะ
ยตายตลอดนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<laughs> สติกเกอร์เกินสามตัวเหลืองแต่ห้ากับลุงอ่ะลุงอยู่ในบ้านนะคะ ลุงอยู่ในบ้านจ้ะแม่พีวันนี้ไม่มีรำเหรอคะก็อ่าก็มีนะคะ แต่แม่พีวันนี้อาจจะไม่ได้รำนะเพราะเมื่อเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยแม่พีรำแล้วนะคะเราก็จะหมุนหมุนกันนะคะหมุนรอบกันไปเรื่อยๆนะคะ
ทำไมไม่มีหม้อ <laughs> หม้ออะไรนะ
ขึ้นหัวข้ออะไรด
ทำไมมีหม้อกับข้าวของใครคะแม่
ีขึ้นอะไรก็ติดเหลืองใช่ไหมเพราะว่ามันติดแล้วใช่ไหมเนาะค่ะเอฟซี
ค่ะของน้องนัทนะคะเป็น
อ่านะคะกดให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะเป็นเอามามอบให้วันเกิดลุงพลนะคะ วันนี้ก็เอาเข้าไปให้ลุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะตอนนี้
หน้าบ้านลุงไปแล้วจ้ามีลำเหรอ
เป็นหม้อข้าวเหนียวทุเรียน
บ่แล้ว
บอกนึกว่ามีลำเหลืองเพ้อเวอร์
ค่ะ
อีหลี
แท้เหลืองตลอด
คนละ คนละมือได้คันว่าเหลือ
นั่นละเหลืองเออเหอะ
ข้อยก็มีเยอะแล้วซะ
ว่าเรามา